สองตัวนี้มิดล่าสุด
มันยืนทำไรวะเนาะ
One enemy remaining.
บอมดรอป
Spike down B.
ระวัง
30 seconds left.
ในบีในบีในบี
โอ้ เลี้ยว
เลี้ยว
เลี้ยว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 
เนี่ยคอมกูกำลังปรับตัวเว้ย มโหรากาไปเลย
มโหรากา
ไม่หลอก
ปัญญาอ่อนเฮีย
เหี้ยเจ๊กวย
มโหรากา
ยังมันหลอนอยู่เลย
คืออะไรวะเฮียโหรากาอะไรวะ
เล็งข้างล่างอยู่ข้างบนเล็งข้างบนอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย
โลโก้
คนภาคที่เขาทำเสาไฟหักปะคนภาคตัวนั้น แรงกว่านี้จ้าแรงจ้า เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสแกนติดอีก
เฮ้ย
เอาเลย
30 seconds left.
ไอ้เหี้ยสแกนติดอีกเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ my god
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ตัวปั๊ม เป็นตัวปั๊มเป็นตัวปั๊มเป็นตัวปั๊ม
เฮ้ยออกแข่งมา
เยสโซว่าโลนะเว้ย
โอ้
Enemy
เฮ้ยโอ้โหดับหนึ่งประเทศไทย
พอดี
เฮ้ยดูดาบกูดิ โอ้ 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 โอ้
เฮ้ยมีเสียงด้วยเหรอ
เฮียอะไรวะ
โอ้
ปัญญาอ่อนไม่เหี้ยของมัน
โอ้
Throwing net.
นะ What the fuck
ไอเบสมาทำเสียงหน้าไอเต่าตัวนี้ดิ ฮะ
โอ้
ทำอะไร
โอ้
ไปเบสเบสไปทางนู้นทางนู้นเบส
One enemy remaining.
สวยเบสเบสสวย เบสสวยเบสเบสสวย
ครับสวย
โอ้ยเบสไม่สวยแล้วไม่สวยแล้วเบสไม่สวยแล้วเบส
เจ๊ป้อมต้องรีบจัดการแล้วครับ
Last player standing. One
ไปโดนสองตัว
โอ้ เกือบ
ไม่ทัน
ไม่ทันเลย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
โอ้
โห